สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบนะคะกับแนวทางรัฐบาลไทยนะคะ สูตรของหลานนะคะ เราอัดคลิปให้อีกรอบนะคะ ทุกคน ลงเป็นรอบที่ 3 แล้วนะคะ <laughs> สูตรของหลานลงเป็นรอบที่ 3 แล้วนะคะ มีแต่คนมาถามหาเนาะ ลงมา เพราะว่าเป็นแนวทางสูตรของหลาน งวดก่อนนี้เข้าไปเต็มๆเลยนะคะ FC ที่เข้ามาใหม่ยังไม่เห็นนะคะ แอดก็อัดคลิปให้นะคะ ทำแนวทางให้ มีสถิติให้ดูนะคะ สถิติตัววินนะคะ สูตรวงสูตรวินนะคะ อะไรก็ดีนะคะ มีมันก็เข้าก็หลุดยังไงเนาะคะ จะได้รู้นะคะ FC ที่เพิ่งเข้ามาติดตามเนาะ จะได้เห็นนะคะ เห็นแนวทางว่าเข้าไหม น่าตามไหมนะคะ เอาลองดูเด้อค่ะทุกคนนะคะ ตัวนี้เป็นคำเตือนของทางช่องนะคะ เป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอนะคะ เอาไปซื้อสลากนะคะ แนวทางของนางนะคะ แอดก็ปล่อยตั้งแต่นู่นนะคะ ปล่อยตั้งแต่นางให้เลยนะคะ หลังเลขออกนะคะ หลังรัฐบาลไทยออกนะคะ ก็ปล่อยเลย แล้วก็ปล่อยรอบที่ 2 ไปแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะ คลิปตัวนี้เป็นรอบที่ 3 แล้วนะคะ เอาลองดูค่ะ ลองดูเนาะ นี่นะคะ งวดก่อนนะคะ เข้าเต็มๆเลยนะคะ 92 นะคะ จึ้งมากๆนะคะ สำหรับสูตรหลานนะคะ ทุกคน ท่านที่ยังไม่เห็นเก็บเลยนะคะ เตรียมแคปค่ะ เตรียมแคปนะคะ เราจะมีสถิติให้ดูนะคะ มีสถิติให้ดูเนาะ มันจะชนกันอีกไหมหรืออะไรยังไงนะคะ ช่องแอดนี่มีหลายสูตรหลายแนวทางเลยนะคะ ค่อยๆทยอยดูเด้อ เดี๋ยวจะมีชุดสรุปรวมให้นะคะ สรุปรวมให้ทุกสูตร บางท่านรอชุดสรุปรวมนะคะ เสาร์อาทิตย์นี้เจอกันแน่นอนนะคะ สรุป เอ้ย ถ้าเสาร์อาทิตย์นี้มันก็วันที่เท่าไหร่นะคะ น่าจะสรุปให้ค่ะ วันสรุปแล้วล่ะค่ะ สรุปรอบแรกก่อนเนาะ เดี๋ยวเราค่อยเก็บตกโค้งสุดท้ายนะคะ สรุปให้นะคะ สรุปให้ก่อนนะคะ สำหรับรัฐบาลไทยของเรานะคะ จะมีสรุปบน สรุปบนแอดยังไม่ได้ทำเลยนะคะทุกคน ตายบัวบาด <laughs> ว่าในเฮ็ดอยู่ค่ะ เดี๋ยวเรามีสถิตินะคะ สูตรหลานให้ดูอยู่นะคะ ของหลานนี่จะมีเลขไอ้นี่ด้วยนะคะ เลขติดบนล่างเดินดีมากๆเลยนะคะ 10 กว่างวดยังไม่หลุดนะคะ ไม่มีสามเลขนี้บ่ถืกค่ะ รัฐบาลไทย ผู้ใดซื้อบ่ติดสามเลขนี่บ่ถืกค่ะ ค่ะ งวดประจำวันที่ 1 นะคะ กรกฎาคมนะคะ เอามาดูกันเลยนะคะ แนวทางของสูตรหลานนะคะ งวดก่อนนี่ก็ฟาด 92 ไปเต็มๆนะคะ เฮกันยกช่อง บางท่านก็ไม่ได้นะคะ บางท่านก็ไปบ่ได้เนาะ จักสิไปตัวใดเนาะ แอดว่าซั่น เขาอั้นว่าซั่น เอาสู้ๆนะคะ ทุกคน แอดก็เป็นกำลังใจให้นะคะ เดี๋ยวหาก่อนเนี่ย สถิตินะแหม มันอยู่ไสล่ะ โอ้ นี่ไงวินนางนะคะ แล้วก็จะมีเลขติดบนล่างนะคะ เลขติดบนล่างเนาะ สูตรหลานนะคะ เดี๋ยวแปะนี้ไว้ก่อน แปะกระดาษไว้ก่อนนะคะ ตอนแปะมันก็แปะอยู่ค่ะ แล้วมันก็หายนะคะ มันจะหายไปไสบุ สถิตินะคะ สูตรหลานนะคะ เอานี่นะคะ มาดูกันค่ะทุกคนแนวทางของสูตรหลานนะคะ ตัวนี้เป็นสถิตินะคะ สถิติเนาะตัวเด่นตัววินนะคะ วินส่วนมากวินเข้าดีนะคะ วินลองเอาไปวินดูนะคะ ทุกคนนี่เนาะเห็นชัดเจนไหมคะ เห็นชัดเจนไหมเนาะอันนี้เดี๋ยวถอยออกมาหน่อยนะคะ ขออนุญาตนะคะ ถอยออกมาหน่อยนี่จะได้เห็นกันนะคะ นี่คือสถิติของสูตรหลานนะคะ เอาแคปแล้วไปขยายดูเอานะคะ แคปก่อนนะคะ จะได้ไปขยายดูนะคะ เดี๋ยวเรามีตัว เต็มให้ดูนะคะ งวดนี้นางให้ไปที่58ค่ะ ทุกคนงวดนี้ให้ไปที่58แต่ถ้าตามสเต็ปที่มันเข้างวดเว้นงวดนะคะ งวดนี้ต้องระวังค่ะ งวดนี้ต้องเบาๆนะคะ เบาๆนะคะ อันตรายค่ะ แต่ว่ามันดันไปชนกับเลขติดบนล่างนะคะ เลขติดบนล่างให้037นะคะ ซึ่งมันชนกันนะคะ ทุกคนมันก็น่าลุ้นอยู่เด้แต่ว่าน่าจะดังแล้วหรือเปล่านะคะ58นะคะ ดังแล้วหรือเปล่าเนาะ45780นะคะ45780ซึ่ง578นี่ไปชนกับล่างแอดนะคะ ชนกับล่างแอดเนาะ578นะคะ ทุกคน เอามาดูกันค่ะทุกคนนี่นะคะ มาดูกันเนาะเด่นนะคะ เด่น5 58นะคะ เด่น58นะคะ เด่น58ค่ะทุกคนงวดนี้นางให้ไปที่เด่น58นะคะ บนล่างไปกลับนะคะ ลืมเขียนไปกลับให้ FC นะคะสีเพิ่นสีได้แบบว่าชัดเจนนะคะ นางจะเจาะให้แค่นี้ค่ะ เขาคือเขารุดคือรุดนะคะ ไปกลับบนล่างเลยนะคะ ไปกลับบนล่างนะคะ ทุกคนเนาะ เอานี่นะคะ แต่แอดเขียนปอรอไว้ให้ละ เดี๋ยวเพิ่นสิบ่เห็นเขียนอีกรอบค่ะ ขยันค่ะเขียนไปเขียนมาเละค่ะ สมุดบาทนี่ เขียนอันเก่านี่แหละค่ะคำเดิมนี่แหละค่ะ <laughs> เอานี่นะคะ ทุกคนนางให้อย่างนี้นะคะ นี่เขาจับให้นะคะ อันนี้เป็นชุดวินนะคะ ชุดวินเนาะ เอานี่นะคะ ทุกคนให้ไปที่58ค่ะ งวดนี้งวดก่อนเข้า92เต็มเต็มเลยตรงๆเลยนะคะ ทุกคน58นะคะ54 50 57นะคะ58 84 80 87นางจับให้อย่างนี้นะคะ นี่คือวินนะคะวินเนาะ5 4 5 7 8 0นะคะ4 5 7 8 0เลขติดบนล่างนะคะ037ค่ะเลขติดบนล่างนางคือ037นะคะ เข้ามา14งวดนะคะ ยังไม่หลุดนะคะ เลขติดบนล่างนะคะ แคปเลยค่ะสูตรล้านนะคะ ลงเป็นรอบที่3แล้วนะคะ ให้ FC นะคะ แต่งวดนี้นะคะ ถ้าดูตามสถิตินะคะ ถ้าดูตามสถิติเลยนะคะ ทุกคน มันถึงงวดที่ต้องหลุดเนี่ยค่ะ มันถึงงวดที่ต้องหลุดนะคะ ถ้าว่ามันเข้างวดเว้นงวดนะคะนี่เห็นป่ะถ้ามันเข้างวดเว้นงวดนี่งวดนี้มันเข้า58เต็มๆนะคะ งวดต่อมาเนี่ย มันเจอสัญจรนะคะ มันหลุดนะคะ35220นี่หลุดนะคะ หลุดนะคะ พอมางวดนี้เข้าเต็มๆ เห็นบ่ ช่วงนี้มันเข้างวดเว้นงวดนะคะ เนี่ยรอดูงวดนี้นะคะ ถ้างวดนี้หลุดนะคะ ถ้างวด 58 นี่หลุดนะคะ งวดวันที่ 16 นี่ละจัดเต็มได้เลยค่ะ แต่ถ้างวดนี้ไม่หลุดนะคะ ก็แสดงว่ามันสิเดินละแม่นบ่คะ หรือสิจั่งใดค่ะ เพราะว่านี่ตามสถิติเลยนะคะ ตามสถิติเลย มีเดินแล้วก็มีสะดุดนะคะ มีเดินมีสะดุดตามนี้ค่ะ แต่ว่าจะเข้างวดเว้นงวดนะคะ เข้างวดเว้นงวด งวดนี้ถือว่าอันตรายแต่นะคะ มันมีแต่ได้แบบ มันดันไปชนนะคะ มันดันไปชนเลขติดบนล่างนางคือ 037 นะคะ 037 นะคะ ถ้าติด 0 ติด 7 มันก็จะเป็น 5080 นะคะ แล้วก็ 5787 นะคะ ถ้าว่า 037 จะมาเนาะ ถ้าว่า 037 จะมา หรือมันจะมาตัววินบ่ หรืออาจจะเป็น 40 ก็ได้นะคะ โอ้ย หรืออาจจะเป็น 40 อาจจะเป็นในตัววินนางนั่นแหละค่ะมานะคะ หรือจะเป็นยังไงล่ะ ก็ว่ากันไปแล้วจ้ะ ก็ติด 0 ติด 3 ติด 7 ไว้ด้วย แต่นางไม่มี 3 นะคะ ในวินนางไม่มี 3 แล้วก็เนาะ ก็อย่าไปดูนี่ค่ะ อันนี้คือสถิติวินนะคะ สถิติวิน เอ้ย สถิติเลขติดบนล่างของนางนะคะ นี่นะคะ สถิติเลขติดบนล่างของนางงวดก่อนนี่เข้าทั้ง 3 เข้าทั้ง 0 นะคะ หลักลงหลักร้อยบ่สนละค่ะ นับเอาเมิดค่ะ นี่นะคะ สถิตินะคะ เลขติดบนล่างสูตรหลานเลยนะคะ ทุกคนเนาะ เอานี่นะคะ ย้อนหลังค่ะ 14 งวดนะคะ 14 งวดยังไม่หลุดนะคะ นี่เลยนะคะ เลขติดบนล่างเขาดีดีๆค่ะ 037 ค่ะ งวดนี้นะคะ ซื้ออะไรก็ให้ติด 0 ติด 3 ติด 7 ไว้นะคะ สิเป็นจังสั่นตัวหรือสิแนวใดค่ะ อ้าว ลองดูค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดลาไปก่อนเด้อ ขอให้ทุกท่านหมาน ทุกท่านเฮง ทุกท่านปัง ทุกท่านโชคดีนะคะ ให้เบิ่งอีก กับแนวทางของสูตรหลานนะคะ สูตรหลานนางเอกซ่องนี่ <laughs> สูตรหลานนี่เป็นนางเอกซ่องบ่คะ เข้าดีค่ะ ของนางนะคะ ของสูตรหลานนะคะ ลองดูเด้อค่ะ ชอบจัดขัดผ่าน ทุกแนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดลาไปก่อนเด้อ ขอให้ทุกท่านนะคะ โชคดีกับแนวทางของสูตรหลานนะคะ แนวทางของสูตรหลาน FC นะคะ ท่านที่ยังไม่เห็นเด้อ ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ โชคดีจ้า